ถนนอ่อนนุชลาดกระบังเมื่อก่อนนะครับก็ผมเคยขนานนามถนนนี้ว่าถนนแสนล้านแต่ปัจจุบันกลับมาเป็นถนนแสนสาหัสแล้วล่ะครับ จู่โจมถนนอ่อนนุชลาดกระบังหรือซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดแยกจากถนนสุขุมวิทเขตวัฒนาตรงดิ่งไปทางทิศตะวันออกมุ่งหน้าสู่ถนนลาดกระบังระยะทางประมาณสิบสองกิโลเมตรเส้นนี้นะครับถูกขนานนามว่าถนนแสนล้านบาทครับ
อ่อนนุชนะครับซึ่งกระผมเคยขนานนามว่าเป็นถนนเส้นแสนล้านนะครับมีบริษัทท่องเที่ยวนะครับบริษัทนำเที่ยวนะครับบริษัทรถทัวร์นะครับบริษัทจำหน่ายสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิวเวลรี่หรือสินค้าเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับคึกคักมากครับ
รถทัวร์ท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน เที่ยวต่อวันวิ่งเข้าออกวุ่นวายไปหมดบริษัทท่องเที่ยวรถทัวร์ร้านอาหารสินค้าเพชรพลอยจิวเวลรี่เครื่องประดับยาสมุนไพรอาหารเสริมตั้งเป็นฐานที่มั่นอาคารใหญ่โตมากถึงมากที่สุดที่ดินไร่ละยี่สิบสี่ล้านยังหาซื้อไม่ได้นะครับ วิกฤตแรกต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บิ๊กโจ๊กกวาดล้างทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์จีนทัวร์ไทยผู้ประกอบการท่องเที่ยวถูกกล่าวหาอย่างร้ายกาจสุดวิกฤตครั้งที่สองต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวชาวจีนนับล้านคนหายหมดโดมิโนแผ่นแรกล้มโดมิโนแผ่นที่สองแผ่นที่สามแผ่นที่สี่ตามมารถทัวร์ไม่มีวิ่งเข้าร้านจิวเวลรี่ปิดร้านจัดเลี้ยงโต๊ะจีน ห้าพัน โต๊ะไม่มีคนจองไม่มีคนกินทุกอย่างนิ่งทรุดโทรมครับ
สอบถามจากรปภด้านหน้านะครับซึ่งเป็นรปภของบริษัทไทยเฮิร์บเนี่ยครับบอกว่ามีจำนวนรปภอยู่หกสิบคนตอนนี้รปภยังอยู่คงที่ไม่มีรายได้เพิ่มเลยครับและต้องเฝ้ารถทัวร์อีกประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อย คันครับซึ่งจอดนิ่งสนิทอยู่ในสถานที่พักรถครับและรถทัวร์เหล่านี้ครับทุกๆสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาสตาร์ทเครื่องทีหนึ่งนะครับปรากฏว่าที่นี่ครับเงียบครับไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่าชาวจีนเข้ามาช้อปปิ้งเลยนะครับ
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้นะครับย้ายมาจากย่านถนนหลังรามคำแหงเป็นที่เช่าจอดรถทัวร์ท่องเที่ยวนับร้อยคันตอนนี้ประกาศขายที่แล้วครับ ถนนอ่อนนุชลาดกระบังหรือตอนนี้เศรษฐีมหาเศรษฐีหันไปประกอบอาชีพอื่นหมดแล้วครับ ก็ผมได้โทรคุยนะครับกับเจ้าของกิจการเจ้าของกิจการก็บอกว่า New Normal การท่องเที่ยวเปลี่ยนไปนักท่องเที่ยวไม่มีเป็นกลุ่มแล้วนะครับมากันเองพักโรงแรมเกรดต่ำลงมาหน่อยหรือไม่ก็พักแบบ Airbnb มาเที่ยวกิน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 ไม่มีช้อปปิ้งเพราะสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ครับชีวิตแบบ New Normal เริ่มแล้วนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง สัปดาห์สุดท้ายของชีวิตข้าราชการพลตรีวัชรินทร์สุวรรณรินทร์เจ้ากรมการสารวัตรทหารบกนำคณะทหารนะครับอำลาชีวิตราชการทหารจากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ถามแรงๆความเป็นทหารเกษียณด้วยหรือเปล่าครับ
ทหารอาชีพไม่มีเกษียณ Soldier never die ป่วยเฉยๆ แข็งแรงมากขึ้นอาจจะไปร่วมกับป๋าแหงมปูนปูนทั่วประเทศ
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนักกระป๋าเหงมจากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิพลตรีวัชรินทร์สุวรรณรินทร์เจ้ากรมการสารวัตรทหารบกโชว์เอกสารผลการเรียนตั้งแต่สมัยเด็กแม้นชื่อจะเปลี่ยนไปแต่เปิดดูคราใดน้ำตาไหลนึกถึงคุณแม่ทุกครั้งเลยครับ
ตั้งแต่ประถมเรียนที่พระแม่สุคนสงเคราะห์มัธยมบางบัวทองแล้วก็รัตนาหนึ่งปีก็มศสี่โรงเรียนรัตนาธิเบศรผมเด็กบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีก็เอกสารนี้ก็คือแม่เก็บไว้ให้หลังจากที่แม่เสียแล้วก็ค้นเจอแล้วก็เก็บไว้เนื่องจากเกิดความภาคภูมิใจเพราะรู้สึกว่าจะเป็นเลขตัวเดียวเวลาการสอบทุกครั้งจะเป็นเลขตัวเดียวครับ
ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกหมู่เหล่าที่สร้างคุณูปการต่อประเทศชาติไม้ผลัดส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนะกระปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน